ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็มีพัสดุเนาะ แล้วก็ถุงใหญ่ เดี๋ยวมาแกะกันนะคะว่าคืออะไร โอ๊ย ช็อปเสื้อผ้านะคะ เป็นแบบเสื้อผ้ามือสองนะคะ ทุกคน แม่เป็นคนชอบแบบ ใส่เสื้อผ้ามือสองนะคะ เพราะว่าหนึ่งราคาถูกแล้วก็ ยังช่วยแบบลดโลกร้อนได้ทุกคน เหมือนเราเอาเสื้อเอามา reuse อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่เกาหลีอ่ะส่วนใหญ่จะไม่ใช่เสื้อผ้ามือสองที่แบบใส่แล้วนะคะ ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้ามือสองที่แบบว่า เหมือนเขาแบบ ค้างสต็อกอะไรเงี้ยทุกคน เขาค้างสต็อกหรือว่ามีตำหนินิดนึงหรือว่าป้ายหายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะเอามาแบบว่าขายเป็นมือสองนะคะ ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้เนาะ น้อยมากที่จะเป็นมือสองที่เขาใส่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่เกาหลีจะเป็นมือสองที่แบบใหม่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้เสื้อผ้าร้านนี้ก็คือสวยทุกตัวแล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ คือ F มาประมาณ 20 ตัวได้ทุกคนไม่ถึงแสนวอนนะคะ ไม่ถึงแบบ 3,000 บาทเนาะไม่ถึง 2,000 กว่าๆแน่นอนนะ แต่ละตัวก็คือใหม่มาก ทุกคนดู เสื้อคลุม ทุกคนว่าตัวละเท่าไหร่ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ 2,000 วอน หรือว่าประมาณ 50 กว่าบาท เนี่ย 54 บาททุกคน มันน่ารักมาก เอาไว้ใส่แบบช่วงแบบ ดอกซากุระบานอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู ชุดนี้ก็มุ้งมิ้ง ชุดนี้ประมาณจำไม่ได้ว่า 5,000 หรือว่า 6,000 วอนนะคะ ประมาณ100นิดๆเองนะคะนี่ น่ารักอะ เห็นไหม ใส่อยู่บ้านก็ได้ช่วงหน้าร้อนแบบ ใส่ไปดูดอกซากุระแบบไฮโซมากทุกคนดูดิ เป็นระบายแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังเป็นยี่ห้อเป็นแบรนด์ด้วยนะคะเนี่ย เนาะ ตัวต่อมาเป็นเสื้อค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ายายปิกใส่ได้ไหม ถ้ายายปิกใส่ได้ก็จะให้ยายปิกนะคะ แต่ละตัวของเขาก็จะเป็นแบรนด์หมดเลยนะคะ เป็นเสื้อผ้าที่แบบขึ้นห้างอะไรอย่างงี้เนาะ ตัวนี้เป็น เสื้ออยู่บ้านค่ะ ชอบใส่แบบพวก oversize นะคะ นี่ แต่ละตัวทุกคนไม่เกิน 6,000 วอนนะคะ บางตัวก็2 บางตัวก็4 แล้วแต่แม่ค้าเขาไลฟ์เนาะเขาก็จะขายแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตามใจแม่ค้านะคะว่าเขาจะขายเท่าไหร่บางทีก็จะมีแบบ ลดราคานาทีทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้ก็ประมาณ 4,000 หรือว่า 3,000 วอนนะไม่ถึงร้อยนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าดีแบรนด์นะคะ อุ้ยตัวนี้น่ารักโอ้โหทุกคนตัวนี้ยังใหม่อยู่นะคะ เนี่ยยังมีป้ายอยู่เลยนะคะตัวนี้น่ารัก ตัวนี้น่าจะประมาณ 3,000 วอนหรือว่า 4,000 วอนเองนะคะ น่ารักมากเดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้นะคะ <laughs> แล้วแบบว่า หลังๆไม่กล้าเข้าไลฟ์แม่ค้าเลยนะคะเพราะว่ามีแต่ตัวสวยๆแล้วมันทนแบบเอฟไม่ได้ <laughs> ทุกคนตัวนี้ก็แม่กะจะใส่อยู่บ้านนะคะ ใส่เลี้ยงลูกอยู่บ้านนี่ตัวนี้ก็น่ารัก 4,000 วอนนี่แหละมั้งถ้าแบบเสื้อผ้าบางๆแม่ค้าก็จะขายถูกนะคะถ้าเป็นหนาๆหน่อยเขาก็จะขายแพงนิดนึงตัวนี้ก็น่ารักทุกคน อยากให้ดูเต็มตัว นี่นะคะเป็นแบบ เสื้อผ้าแบบผิวๆสบายๆใส่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนใครที่เข้าไลฟ์ไหมคะนะรับรองโดนตกทุกคนนะคะ ตัวนี้นะคะตัวนี้อีกทุกคน ตัวนี้เป็นไนกี้นะคะ ใส่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะชิวๆสวยทุกตัวอยากบอกว่า F มา20ตัว <laughs> เข้าไลฟ์ไหมคะเท่าไหร่ดูทั้งวันนะคะนี่ทุกคนชุดนี้ก็น่ารักเห็นไหม เนี่ยน่ารักใส่อยู่บ้านแบบชิลๆนะคะ ใกล้จะหน้าร้อนแล้วเราก็ต้องหาเสื้อผ้าใหม่ๆใส่ ตัวนี้ก็น่ารักสีแบบโอรสนิดนึงใส่แบบว่าเป็นเกาะอกข้างในนะคะ นี่ พริ้วๆเหมือนอันนี้จะเป็นผ้าลินินนะคะ โอ้ยสวยทุกตัว ตัวละ 2-3 พัน แล้วก็อันนี้อีกอันนี้แม่ค้าน่าจะแถมหรือว่าไม่แน่ใจนะคะ <laughs> เพราะว่าเสื้อยืดแม่สั่งแค่2ตัว ยังไม่หมด <laughs> ตอนนี้เคลียร์ตู้แล้วนะคะเพราะว่าเอฟเสื้อผ้ามา โอ้ยสวยทุกตัวทำไงดี อันนี้ก็เป็นชุดแบบว่าอยู่บ้านนะคะกะจะใส่แบบ อยู่บ้านเลี้ยงลูกเสื้อผ้าก็คือเย็นมากกระโปรงก็จะเป็นแบบนี้เป็นเดรสนะคะทุกคน เนี่ยสวย อยู่ไกลไม่ได้ <laughs> อยู่ในทุกคนดูไม่ได้ ตัวนี้อีก 3-4 พันวอนถูกมาก ยังไม่หมด คลิปยาวไปแล้วนะจ๊ะ ตัวนี้ก็น่ารัก ใส่อยู่บ้านชิวๆ จริงๆเสื้อผ้าไม่จำเป็นต้องแพงนะคะทุกคนเนาะ บางทีเสื้อผ้ามือสองสวยกว่ามือหนึ่งอีกนะคะ ทุกคนนี่กระโปรง <laughs> กระโปรงแบบสองชั้นแบบนี้นะคะ ใส่กับเสื้อยืดเนาะ หรือว่าเสื้อแบบรัดรูปข้างบนน่ารัก กระโปรงนะคะ อันนี้สีดำ กระโปรงเนี่ยบอกว่ากระโปรง 3,000 นะคะ ถูกมาก เสื้อกั๊กค่ะ เอาว่าใส่กับเดรสได้นะคะ เสื้อกั๊กเนาะ เป็นเดรสแบบแขนยาวๆนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อกั๊กเข้าไป ตัวไหนที่แบบน้องยูนาใส่ได้ก็จะให้นางนะคะ ตัวนี้อีก ตัวนี้ก็ 3,000 หรือว่า 4,000 ผิวพริ้ว เขียวเหนียวซับ โอ้ ตัวนี้กระโปรงแบบ มุ้งมิ้งน่ารักนะคะ นี่ตัวนี้ก็ 3,000 วอนนะคะ อุ้ยน่ารักไม่ไหว โอ้ยตัวนี้อีกนะคะ สีดำ บางตัวไม่แน่ใจนะคะ อาจจะแถมหรือเปล่าจำไม่ได้เพราะว่าเอฟไปเยอะมาก ตัวนี้ก็เป็นแบบเสื้อกล้ามแบบนี้นะคะ เป็นแบบชีฟอง ใส่กับกางเกงขาสั้นแบบชิลๆ ต้องไปลดหุ่นก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นชุดเดรสเหมือนเดิมนะคะ ใส่แบบอยู่บ้านตัวนี้เขาจะมีแบบมัดด้วยนะคะ เวลาใส่แล้วก็จะตรงเอวก็จะแบบรัดรูปนะคะ เป็นแบบสบายสบายชิลๆ <laughs> เยอะ อันนี้อีก อันนี้ก็น่ารักเห็นไหม นี่ เหมือนแบบว่าเสื้อเชียงใหม่เลยนะคะ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเสื้อหม้อห้อมสีแบบนี้เลยนะคะ ใส่กับกางเกงขาสั้นชิวๆ กระโปรง อันนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ ในกล้องอาจจะมืดๆเนาะ แต่สีจริงแบบสดใสมากนะคะ แล้วก็เสื้อทวิตนะคะ อันนี้อยากบอกว่า ดูใหม่มากตัวนี้นะคะ ในอินเทอร์เน็ตขายประมาณ 19,000 นะคะ ในคูปังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันเนี้ย 5,000 หรือ 6,000 วอนนะคะจำไม่ได้ น่ารักเนาะใส่กับกระโปรงได้นะคะ หมดค่ะ แล้วก็อันนี้อีกเจ้าหนึ่งนะคะ เข้าไปดูไลฟ์เขา น่ารักมากตัวนี้จะเป็นเอี๊ยมทวิตนะคะ ทุกคนดู ใส่แบบว่าเสื้อแบบแขนยาวข้างในไหมพรมก็ได้นะคะ มันน่ารักมากทุกคนเห็นปุ๊บก็คือชอบเลยนะคะ นี่ เป็นชุดแบบเอี๊ยมแบบนี้นะคะ ไว้ทุกคนอาจจะได้เห็นแม่ใส่ชุดพวกนี้ในคลิปนะคะ หมดแล้วเอฟ <laughs> เคลียร์ตู้เพื่อสิ่งนี้เลยนะคะ โอ้ย เดี๋ยวคลิปจะยาว เดี๋ยวไปต่อคลิปทำกับข้าวให้เด็กๆกับพ่อบ้านนะคะ